สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาทดสอบก่อนส่งกันนะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้นะครับ WE เอ็ม เก้า เอ หนึ่ง นะครับ ตัวนี้เนี่ยมีลูกค้าสั่งไว้เรียบร้อยนะครับ เป็นของคุณเอียดเขตแปดนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาทดสอบให้ดูกันนะครับ ก็เดี๋ยวมา ถอดให้ดูกันก่อนว่า มีอะไรหรือว่ามีชิ้นส่วนอะไรเสียหายหรือเปล่าครับภายในนะครับ อันนี้ให้ดูภายนอกสักนิดนึงครับ พอดีว่าลูกค้าเนี่ยเห็นตัวนี้นะครับจากคลิปอื่นนะครับ แล้วก็สนใจนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่นะครับ ตัวสไลด์นะครับ มีรอยนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ว่า ก็ไม่น่าเกลียดนะครับ ที่กำลังสวยอยู่ครับ นี่นะครับ เป็นสีดำนะครับ มีปั๊มลาย ดับเบิลยู อี ไว้นะครับ ที่ประกับ ตัวนี้นี่เป็น สองระบบนะครับ ทั้ง semi แล้วก็ full auto นะครับ แล้วก็มีรางนะครับสำหรับติดอุปกรณ์เพิ่มเติมนะครับ ศูนย์หน้าศูนย์หลังนะครับ เป็นแบบแต้มสีนะครับ ปรับโหมดนะครับ คำแนะนำนะครับ เวลาปรับโหมดพยายามปรับสองด้านนะครับ ให้พร้อมกันนะครับ เพื่อที่จะได้ทำให้ด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยไม่หักนะครับ ปกตินะ มันถ้าทำปรับด้านเดียวเนี่ย อาจจะทำให้อีกด้านหนึ่งเนี่ยมันไม่ปรับตามนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ มีเป็น semi นะครับ แล้วก็ <coughs> Full Auto นะครับ แล้วก็เป็น safe นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาถอดกันนะครับ นี่ magazine นะครับ เท่าที่ทดสอบไปนะครับ แก๊สไม่รั่วไม่ซึมนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบให้ดูอีกทีนึงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการถอดนะครับ ก็กดเจ้าด้านนี้นะครับ แล้วก็ปรับตัวนี้ลงมานะครับ นี่นะครับ ท่อนบนท่อนล่างนะครับ อันนี้เป็นชุดลั่นไกนะครับ เรามาดูท่อนบนกันนะครับ ตัวนี้สไลด์นะครับ จะให้ดูนิดๆหน่อยๆนะครับ ตรงนี้ จะไม่ได้ไปถอดถึง ตัว เจ้าตัว ชุดฮอปนะครับ จะให้ดูแค่ท่อนะครับผม โอเค ปกติเนี่ยบางทีเนี่ยเราต้องดูท่อนะครับ ท่อนอกเนี่ยบางทีอาจจะมีการเสียหายนะครับ แต่ตัวนี้นี่ยังปกติดีนะครับ ไม่มีรอยเสียหายนะครับ ไม่มีรอยร้าวหรือการหักนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดท่อนบนนะครับ ชุดลูกสูบนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาทดสอบระบบกันนะครับสำหรับกระบอกนี้นะครับ ก็ตัวนี้ก็ จะยิงค่อนข้างสนุกนะครับ เพราะว่ามันเป็น สองระบบนะครับ แต่ว่าคำแนะนำนะครับ อีกอย่างหนึ่งเวลาที่เราเล่นปืนที่ยิงได้สองระบบเนี่ย พยายามอย่ากด Full Auto นานๆนะครับ เพราะว่ามันก็จะส่งผลต่อความเสียหายของปืนได้ง่ายกว่า ปกตินะครับ สักครู่นะครับ หาตัว กระสุนก่อน กระสุนก็จะใส่ไว้ประมาณนึงนะครับ เพราะว่าเราจะทดสอบทั้ง semi แล้วก็ full auto นะครับ อาจจะทดสอบเยอะกว่าปกติหน่อยนะครับ การใส่ลูกเนี่ยก็พยายามอย่าใส่เยอะมากจนเกินไปนะครับ สปริงจะได้ไม่ค่อยล้านะครับ อันนี้ก็จะทดสอบให้ดูใส่ไปประมาณนี้นะครับ โอเค เติมแก๊สนะครับ มีเสียงแก๊สเข้าอยู่เนาะ ฟังเสียงแก๊สรั่วซึมนะครับ โอเคนะครับ ไม่มีแก๊สรั่วซึมนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับ เราจะยิงที่กล่องด้านหน้านี้นะครับผม อันนี้เราปรับเป็น semi ไว้ก่อนแล้วนะครับ นี่นะครับ semi โอเค semi น่าจะยิงสัก สี่ห้า นัดนะครับผม แล้วก็จะไปยิงเป็น full auto นะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ ห้า นัดออกปกตินะครับ เป้าด้านหน้า ต่อมานะครับเป็น Full Auto นะครับ ก็ปรับโหมดลงมานิดนึงนะครับ แค่นี้นะครับผม โอเค แล้วก็ยิงไป พยายามกดไม่ต้องนานนะครับ แป๊บเดียวพอแก๊สหมดแล้วนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ กลุ่มกระสุนค่อนข้างกระจายเนาะ เป็น Full Auto นะครับ ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับ ปกติดี เดี๋ยวจะยิงให้ดูแบบไม่มีลูกนะครับ อันนี้ Full Auto กันนะครับ โอเค ต่อมาเป็น semi นะครับ safe นะครับ เห็นไหมครับ โอเคนะครับผม ก็สำหรับกระบอกนี้ปกติดีนะครับ เดี๋ยวจะทำการจัดส่งให้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับ คุณเอียดเขตแปดนะครับ ก็เดี๋ยวทำการจัดส่งให้นะครับ เราจะแจ้งเลขพัสดุให้ทราบนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ฝากติดตามช่องของเราด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่และปืนใหม่จะเข้ามานะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ